โหดจัง
อยากซื้อไหม อ่ะแย่บอก อยากถล่มไหมพี่
สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่ยายจะพูดค่ะ
ถามว่า ว่าทำไมไม่เยอะจัง
เอา
มาครับ
พูดถึงงานวันนี้ก่อนเลยพร้อมนะ
ไม่เอาไหม มาครับวันนี้เป็นไงเปิดตัวแล้ว
ครับผมก็เปิดตัวหนังนะครับ Disney and Pixar Elio นะครับก็จะเข้าฉายวันที่ 19 มิถุนายนนี้นะครับที่โรงภาพยนตร์เลยครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้ครับทั้งแบบ Soundtrack เลยแล้วก็ภาคไทยเลยครับ
วันนี้ได้เฉลยแล้วเนาะว่าโค้ชภาคเป็นใช่ไหม
เลยได้ครับก็พากย์เป็นตัวละครลับ
เอา
ก็ยังนี่คือเฉลยแล้วเนาะ
ใช่ก็อยากให้ไปลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนในเรื่องแต่ว่าเดายากนิดนึง ถ้าใบ้นะก็คือจะเป็นสายพันธุ์เดียวกับตัวน้องกอร์ดอน ไม่รู้ว่าตัวไหน
แสดงว่ายังมีมากกว่านี้อีกเหรอ
อะไรนะครับ
เพราะยังมีมากกว่าหนึ่งตัวใช่ไหม
มีหลายตัวละครอยู่แล้วครับ
เป็นครั้งแรกของโฟร์ทเลยสำหรับการพากย์
ใช่ครั้งแรกในชีวิตของผมที่ได้พากย์เป็นแบบของดิสนีย์ด้วยครับดิสนีย์พิกซาร์ด้วยก็เป็นเกียรติเป็นศรีต่อวงตระกูลผมมากครับ ก็สนุกมากแล้วก็ ประทับใจมากในการพากย์ครั้งนี้รู้สึกว่าเป็นงานใหม่ๆที่เราไม่เคยลองทำแล้วเราลองได้เป็นตัวละครแต่ว่าเป็นการ์ตูนแล้วก็ไม่ใช่ตัวเราเองเลยแล้วรู้สึกว่าสนุกมาก
อันนี้เคยเป็น
ก็เคยดูมาตั้งแต่เด็กแล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำตรงนี้แต่ว่าคนก็จะผมพูดไม่ค่อยชัดไงแล้วเขาจะบอกว่าพูดไม่ค่อยชัดไม่ค่อยชัดแล้วก็พอได้มาพากย์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าต้องเรียนแล้วก็พอเรียนปุ๊บก็ฝึกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าตัวละครนั้นก็เป็นตัวละครที่ผมจะชอบแล้วก็จะจำไปตลอดชีวิต
ยากไหม
อะไรครับ
ยากไหมตอนเราได้พากย์ครั้งแรก
ยาก ก็จะว่ายากก็ยากแต่ว่ารู้สึกว่าสนุกมากครับเพราะว่าเสียงที่ผมพากย์ลงไปในหนังที่พากย์ไทยที่กำลังจะได้ยินนะที่คนกำลังจะได้ยิน ก็คือไม่ใช่เสียงผมเลยเป็นเสียงใครก็ไม่รู้แต่ว่าผมพากย์
แล้วถ้าสมมติว่าแฟนๆเข้าไปดูในโรงแล้วเนี่ยเราจะรู้ไหมว่าตรงไหนเป็นเสียงของแบบ
ลองจับเอาไม่น่ารู้
แล้วถ้าสมมติว่าจนจบแล้วกลับมาแฟนๆก็ถามเอ๊ะตรงไหนนะ
ไม่เป็นไรก็ต้องดูอีกรอบไงนะ
ทำไงอ่ะ
ต้องดูหลายๆรอบจนกว่าจะรู้
แล้วอย่างครั้งแรกที่เรารู้เลยว่าเอ้ยเราจะได้พากย์ตัวเนี้ยมันรู้สึกยังไง
ดีใจครับดีใจครับก็พยายามตอนแรกคิวเหมือนจะยากหายากแต่ว่าก็พยายามหาคิวให้ตรงกับทางทีมดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ออกมาเป็นผลงานภาค
ถ้าเทียบระหว่าง แสดง
เออค่ะ
ภาพอะไรมันยากง่ายสำหรับ
พากยากมากนะผมพากเสร็จผมไม่ได้พากเยอะแบบ บทเยอะมากอะแต่ว่ารู้สึกเจ็บคอเลยอะพอพากแล้วโอ้โหเจ็บคอมากเพราะว่าเราใช้ช่องเสียงก็ถูกแล้ว เราปิดเสียงอะเออแล้วผมพากไปด้วยแล้วผมก็ขำตัวเองไปด้วยเพราะเสียงมันแบบ มันประหลาดอะมันคือเอเลี่ยนอะ มีครับก็จะมีครูมาสอนถึงที่เลยแล้วก็เรียนกับเขาแล้วเขา ก็จะพยายามแบบเค้นเราให้เรา
อ๋อค่อยๆพยายามแบบเรียนสิ่งมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่
เออ
ผมให้เต็ม10เลย
เออทำกำลังใจเขาไว้
ถ้าจำผมได้ถ้ารู้ว่าผมพากตัวไหนเนี่ย ผมให้รางวัลเลยจริงๆขอรางวัลผมไม่ได้เลยจริงๆอะไรครับ
เออ เอาละเป็น challenge รางวัลคืออะไรก่อน
รางวัลคืออะไรอ่ะ ก็อยากได้อะไรก็บอกมาเลย
เออ
บอกได้ทางไหน
อะไรนะครับ
บอกได้ทางไหน บอกได้ทางไหน
บอกได้ก็บอกมาเลยเนี่ยจะไงก็บอกเลยอยากได้อะไร
ถ้ามีคำตอบถูกขึ้นมาบ้านพร้อมที่ดินเข้าแล้วนะตรงเนี้ย
อ้าว
ได้ไหมได้เลยไหม
ได้ได้สิ ได้สิ
เอางั้นฝาก
แสดงว่าโค้ชมั่นใจมากว่ายังไงแฟนก็จะจับไม่ได้แน่
จำไม่ได้จำไม่ได้
เอาละ
เอาละ
เดี๋ยวนี้เลย
ท้าเลยเนี่ยท้าเลย เนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยท้าเลย
อ่ะถ้างั้นให้มาฝากให้แฟนๆมาดูหนังเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากแฟนๆนะครับมาดูหนังเรื่องนะครับ Disney and Pixar Elio นะครับวันที่ 19 มิถุนายนนี้นะครับในโรงภาพยนตร์นะครับผมทั้ง Soundtrack แล้วก็ภาคไทยเลยครับ
มี
ความยินดี
เพื่อนชายมาแสดงความยินด
เออมีช่อดอก
อ๋
ี
ไม้อย่างเงี้ยครับ
อ
รอบนี้ไม่ได้ส่งมาด้วยมาเอง ยังไงรู้ก่อนปะ
ก็ อะไรนะครับ
รู้ก่อนไหม
รู้ก่อนไหม
ไม่รู้ถ้าตอนแรกนึกว่าเอ้าอยู่ดีมาได้ยังไงมาร่วมงานเดียวกันเหรอก็ไม่ใช่เพราะว่างานนี้มันมีเราแค่คนเดียวพี่ๆสามคนใช่ไหมแล้วก็โผล่มาพร้อมกับดอกไม้
รอบนี้ดอกทานตะวันอีกแล้ว
อะไรนะครับ
ดอกทานตะวันอีกแล้ว
ใช่
ถูกดอก
ครั้งที่ 6 ดอกใช่ไหมอ๋อเพราะว่าเพิ่มขึ้นทุกๆปีใช่ไหม ใช่ครับผมก็ดีใจดีใจครับ
แต่ว่าที่เราเห็นเขามา
อะไรครับ
เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็ตกใจไม่คิดว่าจะมา
เขาพูดอะไรบ้างเขาพูดอะไร
พูดอะไรเหรอครับ ไม่พูดยิ้มยิ้มอย่างเดียว ยิ้ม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 สงสัยเขินนะ
เออเขาเขินหรือเราเขิน
ไม่เขาได้จะเขินเพราะว่าไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้กันเพราะว่ามันแบบ แต่ละคนก็งานแบบยุ่งด้วยก็พอเขาเสร็จงานปุ๊บเขาก็มาหาก็ดีใจครับดีใจ
แล้วก่อนหน้านี้เราเองก็ไปเซอร์ไพรส์เขาเหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่ครับ ใช่
เป็นยังไงตั้งใจไปเลยไหม
ก็ตั้งใจไปครับวันเกิดเพื่อนทั้งทีนะก็เลยแบบ ก็เป็นคนที่เราอยากเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างนี้ในวันเกิดก็ไป
เออวางแผนนานไหม
วางแผนเหรอครับไม่นานก็คือ ก็คือวันนั้นวันเกิดเขาแหละแล้วก็โทรหาว่าอยู่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอยู่แถว แถวลาดพร้าวบอกได้แหละลาดพร้าวแล้วผมทำงานแถวลาดพร้าวพอดี
อ่าไม่ไกลอะเนาะ
ไม่ใช่ไม่ไกลคือลาดพร้าวของเราอ่ะผมก็เข้าใจว่ามัน
อ่ะ อ่ะ เรากับเขาไม่เท่ากัน
โซนเดียวโซนเดียวกันใช่ป่ะ
อืม
ผมก็เอ้ย โกหกแล้วบอกว่ายังไงผมก็ไปแล้วผมก็โกหกว่าเออโหไกลไม่ไปไม่ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าลาดพร้าวผมกด ชั่วโมงกว่า
อะไรต้นลาดพร้าวกับท้ายลาดพร้าวอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วผมก็เอาไงดีวะแต่ว่าก็อยากไปหาเขาแล้วก็กดสั่งเค้กใน Grab ใน Grab
อ่าแล้ว
ใช่
มาแล้ว อ่า มาแล้ว
สั่งเค้กใน Grab ใช่
เออ
Grab Food นะใช่ก็ใช้โค้ดส่วนลดไปด้วย
อ่า อ่า
แล้วก็สั่งเค้กมา
เป็นไง
ลงปุ๊บแล้วก็ไปส่งให้เขาถึงที่เลยใช่
อ่า อืม
ไปถึงที่กองไปรอเป็นสองสามไปชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยไปนั่งคุยกับพี่พอเพราะว่าเขาติดซีนอยู่ เออ
เราตั้งใจจะไป
ตั้งใจจะไปหา
อีกเรื่องหนึ่งของเราว่าเพิ่งประกาศงาน
เพิ่งประกาศเลย
อ่ะ
ตัวปัง แฟชั่น
อ๋อใช่ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
เออ เออเป็นไง
ครับก็เดี๋ยวฝากทุกคนด้วยนะครับผมจะมี อีเวนต์นะครับที่ปารีสนะครับวันที่น่าจะ23เอ้ย24ใช่ 24แต่ว่าก็จะโพสต์ภาพให้แฟนๆได้เห็น
24 เออ
อยู่เรื่อยๆแหละ
ก็รอแฟนๆดูลุคตั้งแต่สนามบิน่เลยเนาะ
ใช รอดูลุคว่าจะมีลุคไหนบ้างครับก็วันนี้ก็จะไปดูโชว์ครับที่ปารีสของหลุยส์วิตตองครับก็ จะมีพี่ๆศิลปิน
อ่า
ดังๆเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงของโลกมาด้วยเดี๋ยวจะแอบไปถ่ายรูป snap ภาพเก็บความทรงจำมาฝากพี่ๆด้วยครับ
อ่า ตื่นเต้นไหมโฟตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากมากเลย
ก็ถือว่าเราจริงๆเราได้ไปเกือบทุกปีเลยเหมือนกันนะ
ใช่
จากหลายๆแบรนด์เนาะ
ครับก็ดีใจขอบคุณที่ให้โอกาส น้องโฟร์ทครับ
แล้วรอบนี้เราจะพาลุคนี้ลูกผมทรงนี้
ใช่รอดูลุคเลยครับ
ตรงนี้เรียกลุคอะไรนะสีนี้อีวี่ไง
อ่ะ
มันม่วง ตรงนี้
อันนี้เหรอสีเทาแล้ว
เออตอนนี้เป็นสีเทาแล้วเป็นพ่อมันม่วงตัวจริง นะ
ทำสี
ทำสีใหม่มา
อันนี้คิดว่าก่อนจะไปแบบสุดๆแล้ว
สุดๆเลยไหม
มีอีกสิ่งที่อยาก
เออยังมีอีกกี่สีที่
อะไรครับ
ยังมีกี่สีที่เราอยาก
เราอยากทำ
ก็ request กันมาได้ถ้าอยากได้สีไหน
เออ
ชมพูใช่ไหม
เหมือนในคอนนะ
ได้กำลังคิดอยู่ครับว่าชมพูดีไหม
เออ อ่ะก่อนนั้น
นี่หัวเขียวปะ
คุยเนาะ
หัวเขียวอะนะ
เออ อ่ะก่อนหน้านี้เราเห็น มีไปสายมูไปเชียงใหม่
นี่ไง
แม่เป็นไงเออนี่มา
นี่ไง
มา เป็นยังไงมั่งครับ
ใช่ครับก็วันนั้นเป็นวันที่ผมหยุดพอดีแล้วทีเนี้ย Scarlet Heart เขาจะไปกันอยู่เขานัดวันกันไปกันอยู่แต่ว่า
ได้ใช่ไหมพูดได้จริงเหรอ พูดได้จริงเหรอ
โล่
เขานัดกันไปเที่ยวเฉยๆพี่ๆเขานัดกันไปเฉยๆ
แต่ยังไม่รู้วัน
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
เออ
ขอโทษพี่ๆที่จะไปนะ
เออเออ
แต่ว่าเขานัดวันกันจะไปแล้วเขาบอกว่าจะไปวันนี้
เออ
แล้วผมบอกเอ้ยผมไม่ว่างพอดีผมไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วทีนี้ผมก็หาวันว่าง
เราบอกอีกว่าเราไปต่างประเทศ
แล้วก็มันได้วันว่างวันหนึ่งพอดีแล้วก็เลยไปเชียงใหม่
เออ
ใช่
อ๋อเราไปกับแม่เราไปกับแม่
ไปกับแม่ครับใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกไปกับแม่ไปกับน้องสาวแล้วก็มีพี่แล้วก็หลานอีกคนหนึ่ง ก็รู้สึก ดีนะครับดีก็เราก็ไปทำบุญแหละเราไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก
อืมเหรอ แล้วเรารู้ไหมว่าด้ายแดงเนี่ยเขาขอเรื่องอะไรบ้างเออเขาขอ
คือผมรู้สึกว่าการไปทำบุญของผมคือการแบบ ทำทานแหละรู้สึกว่าไปทำทานแล้วก็รู้สึกว่าไปแบบขจัดสิ่งไม่ดีที่มันอยู่ในชีวิตออกจากร่างกาย ใช่ก็หลวงพ่อก็อาบน้ำมนต์ให้รู้สึกว่าก็รู้สึกสดชื่นแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้สิ่งไม่ดีจะออกจากในชีวิตแล้ว
แล้วนี้เราเลือกที่จะไปกับครอบครัวด้วยเนาะเป็นยังไงอ่ะก็ไป
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ครับก็สนุกดีครับ
เพราะเราเห็นนะคะโฟร์ทอาจจะค่อนข้างสนิทกับแม่มากๆเลยล่าสุดเห็นแบบไลฟ์ด้วยกันอย่างเงี้ยทะเลาะอะไรกัน
โดนไปหนึ่งบ้าง
ทะเลาะอะไรโดนไปหนึ่งโอโบกมันจะปื้บนึงอย่างเงี้ยอะ
คือไม่อยากจะคุยด้วยแล้วตอนนี้
อยากจะพูดยาว
ทำไมงอนยาวเหรองอนแม่เหรอ
คือพี่คิดดูผมก็ feel อะผมอยากอยู่กับแม่ผมก็อ้อนแม่เอาหัวไปถูเล่นถูนู้นแล้ว
อ่า
ป้าบเขานี่
อ่า
โหพี่มันเจ็บมากนะพี่ไม่โดนพี่ไม่รู้หรอก
โอ้ยตรงนี้ไม่รู้ใช่ตรงนี้ไม่รู้
คือมันเจ็บมากแล้วผมรู้สึกว่าไม่ใช่เลยไม่ใช่เรื่องที่จะควรจะตีหัวลูก
แต่ล่าสุดนี่เขามีแจ้งมาว่า
ที่
แม่ส่งมา
แม่ส่งดอกไม้มาง้อนะ
ตอนไหน
เอายังไงเอายังไงเอาก่อนไม่เอาลูกไม่ร้องลูก
จริงไหมเนี่ย
ไม่วงเลยเออ
จริงของแม่แม่
ดอกไม้ของแม่
โอ้โห โอ้โห
นี่
ของแม่ของแม่นะจ๊ะ
โอ้โหจะร้องไห้ไปตายแล้ว
เจ๊ปุ๋ยส่งมา
หายโกรธก็ได้หายงอนก็ได้
เป็นยังไง
อะไรครับ
เป็นยังไงครับเห็นไหมแม่รักเราที่สุดนะรู้หรือยัง
อะไรครับ ขอบคุณมาก ทำไมไม่มาล่ะ
เออ
เขาบอกว่าเขาระบบ
ไปนวดตัวแล้วระบม
อ๋อ
โอเค ดีใจเลย
ไม่หลายๆคนก็แบบเขาเรียกว่าอะไรชอบความสัมพันธ์ของโฟร์ทกับแม่เป็นอะไรที่แบบน่ารักดี
ใช่ครับ
อยากเล่าแบบว่ากับเรากับแม่เป็นยังไง
เรากับแม่เหรอ ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ที่เห็นในสื่อก็คือตัวจริงของแม่100%แล้วนะ ก็แม่ ก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วรู้สึกว่า ก็ดีเป็นความสัมพันธ์แบบแม่ลูกที่ดีอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นแบบแม่ลูกแบบ ไม่อาจจะไม่เหมือนหลายๆหลายๆคู่ที่แบบว่า
ไม่เหมือนหลายๆบ้านเนาะ
แม่ อะไรเงี้ยแม่ครับแม่ครับอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแบบเฮ้ยแม่แม่แม่อะไรเงี้ย คือไม่ได้พูดจาไม่สุภาพนะแค่แบบเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วรู้สึกว่าคุ้นเคยกับแม่มาตั้งแต่เด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยตลอด ก็เป็น feel นี้
อยากบอกอะไรแม่
ใช่
เอออยากบอกอะไรแม่ไหมเออแม่ส่งดอกไม้มาให้แล้ววันเนี้ย
นะ
อยากบอกอะไรแม่ไหม
อยากบอกอะไรแม่ไหม
ไม่บอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เพราะว่า
เงินค่าดอกไม้เป็นเงิน
เอ้ย อาจจะเงินแม่ที่แม่ทำงานอื่นมาก็ได้ลูกแม่ได้รับของมากมายจาก TikTok
ขอบคุณแล้วกัน
เอ้ย
หายงอนก็ได้
เราเขินอ่ะ
อะไรฮะ
เราเขินอ่ะ
ไม่เขิน
เราน้ำตาเรามาเหมือนกันนะน้ำตาเรามาเหมือนกัน
สับตาเลย มัวซั่ว
มาโอเคโอเคเอาเท่านี้แล้วกันครับมาเอาทั้งนั้นอ่ะให้อีกสักรอบแล้วกันฝากให้แฟนๆนะ
ครับผมฝากนะครับผม Disney and Pixar Elio ด้วยนะครับ 19 มิถุนายนนี้นะครับในโรงภาพยนตร์นะครับผมถ้าจะให้ดีนะครับก็มาดูที่ SF Cinema เลยครับทุกสาขาเลยครับผมดูทั้งแบบ Soundtrack นะครับแล้วก็แบบ พากย์ไทยเลยนะครับผมถ้าพากย์ไทยเนี่ยก็จะเจอโฟร์ท ณัฐวรรธน์นะครับเป็นตัว Secret ในเรื่องนะครับแล้วก็จะมีพี่ๆนักพากย์นะครับแล้วก็น้องๆด้วยน้องๆนักพากย์ด้วยของเรื่องนี้ครับก็มาฟังกันครับว่าจะเป็นยังไง ด้วยกัน
โอเคเรียบร้อยค่ะไปเปิดลูกอ่ะ